เป็นนะพูด เจมส์ครับ
เอายายไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ยายไม่ต้องยายไม่ต้องไหว้ไม่ต้อง
พี่เจมส์ครับ
เออไม่เป็นไรคืออย่างนี้ยาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กองบังคับการตำรวจภูธรปทุมธานีและสภ.ปากคลองรังสิตมีความห่วงใยนะครับ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย ก็เลยให้เอาข้าวแล้วก็ สิ่งของจำเป็นมามอบให้ยายเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ อ้าวเอาตรงนี้ก่อนนะ อืม อ่าเดี๋ยวยายนะ อ่ามีกล้วยนะ นี่นะยายนะ ผมรับไว้ให้ก่อน เออ นะครับ อ่านะ เอาไว้ปิดปากนะครับเอาไว้ อันนี้ท่านผู้กำกับนะท่านมาเองนะ ก็ยายสุขภาพแข็งแรงนะ นะแล้วก็ตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อนะยายนะ เอาไว้ทานนะแล้วก็ของพวกนี้ยังเก็บไว้ได้ บางอย่างยายต้องรีบทานเพราะนะยายหัวสู้ นะครับหายแล้วหายแล้วยาย พูดได้ไหมหนู ไม่ได้นะเหมือนคุณแม่ผมเลย ยายสู้ๆนะวันนี้ตำรวจเอาของมามอบให้ นะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย แล้วก็ทางสมาคมแม่บ้านตำรวจ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ ทางตำรวจภูธรปทุมธานีพร้อมโรงพักนะปากคลองรังสิตก็ของมามอบ เอาข้าวกล่องมาให้เอาของมามอบให้ยายนะ นะก็อย่าท้อนะยายสู้ๆ นะครับหายแล้ว
ใกล้ๆดู สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็สมาคมแม่บ้านตำรวจตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับตำรวจภูธรจังหวัด ปทุมธานีนะครับ โดยท่านผู้บังคับการและก็ท่านทีมงานนะครับ แล้วก็พี่ผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตตำรวจปากคลองรังสิตทุกคนนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ว่าช่วงนี้มันโรคระบาดเนาะก็อยากจะมาดูแลรับใช้นะครับอย่างน้อยมีอะไรช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องว่ามีพ่อ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามีอะไรให้ทางตำรวจรับใช้หรือว่าช่วยเหลืออะไรน้องก็บอกนะครับทางเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวตอนนั้นเราเป็นยัง ฝากพ่อเลยนะ
อ่า อ่า ตอนนี้ดีนะนะได้ไปแล้วต้องใช้นะ นะแล้วก็จะบอกเลยว่าสู้ๆนะมีอะไรนะให้บอกตำรวจนะตำรวจจะเป็นที่พึ่งพิงได้เหมือนเดิม นะโอเค
ใกล้ๆดู